สวัสดีครับ Box สิบหก Music ครับ วันนี้พาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งนะครับ ที่เข้ามาทำการเปลี่ยนสาย setup ทำ nut ทำ fret นะครับ เนื่องจาก nut เดิมที่ใส่มาเนี่ย nut ยามาฮ่ามีความเฉพาะนะครับ ไม่สามารถจะใช้ nut สำเร็จใส่เข้าไปได้ ต้องทำการตัด nut เป็น nut ชุดใหม่นะครับ ใส่เข้าไปทำการตีสเกลนะครับ ตีสเกลให้ใหม่นะครับ เป็นสเกลที่เป็นสเกลของกีตาร์ตัวนี้จริง ๆ นะครับ ระยะห่างของสายเนี่ยเขาจะมีการเรียงตัวที่เหมาะสมนะครับ แล้วกว้างเหมาะสมกับคอกีตาร์ตัวนี้เล่นแล้วจะกระชับมือเป็นมิตรกับมือนะครับ action ที่ทางช็อปทำไปให้นะครับ เปลี่ยนสายเบอร์ สิบ D'Addario นะครับ ข้างล่าง ศูนย์จุดศูนย์หก นิ้วนะครับ สายบน ศูนย์จุดศูนย์แปดห้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ บอกเลยนะครับ action นี้เล่นสบายมากๆ fret เปลี่ยนทดแทนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ งาน fret นะครับ งาน fret เรียบร้อย action ดีกีตาร์เสียงดีเสียงดังกว่าเดิมนะครับกีตาร์ตัวนี้ saddle นะครับทำให้ใหม่แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ งานลักษณะแบบนี้เป็นงานกึ่ง custom ครับ เพราะว่ามันต้องตัด nut ใหม่ใส่ nut ของ Yamaha เนี่ยอย่างที่ทางช็อปบอกเนี่ยมีความเฉพาะตัวมากนะครับ ไม่สามารถซื้อ nut ทั่วไปมาใส่ได้ครับ ระยะห่างพวกนี้มันจะมีข้อกำหนดของเขาครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ action ดีๆแบบนี้ อยากได้งานแบบนี้ก็ติดต่อทางช็อปได้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ